ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนาคลิปนี้จะเป็นเลขบนอย่างเดียวนะคะ เป็นบนอย่างเดียวเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ในมือนี้นะคะ อ่านนทิยาจะสู้ไม่เห็นคลิปแรกโค้งแรกเพิ่นให้เป็นล่างอย่างเดียวให้ตัววิ่งมาน้ำกันน้ำกันนะคะให้ตัววิ่งมาน้ำกันให้น้อยๆเน้นๆนะคะ เป็นล่างอย่างเดียว บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นทุกคลิปนนทิยาจำเป็นต้องสรุปคลิปในคลิปเดียวกันนะคะ นะคะ คลิปแรกโค้งแรกพระอาจารย์ให้แบบนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้าพระอาจารย์ปริศนาให้เลขวิ่งเก้าอย่างเดียวนะคะเก้าล่างเก้าตัวเดียว เป็นบนอย่างเดียวนะคะ จับคู่ให้ก็จะมีสี่เก้าเก้าสี่เป็นตัวเน้นนะคะ สี่เก้าเก้าสี่เป็นตัวเน้นตัวร่องก็มีเก้าห้ากับเก้าเจ็ดนะคะ ทั้งหมดนี่จะเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้พระอาจารย์เพิ่นจะให้ เป็นคลิปโค้งสุดท้ายเป็นบนอย่างเดียวเฮาก็จะเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างบนกับล่างจะคล้ายๆกันบ่นะคะ เพิ่นก็จะให้เลขวิ่งหางเดียวเลขบน กะบ่เกินสองคู่นะคะ เลขสองโตสามโตบ่เกินสองคู่ จะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้านะคะ บนอย่างเดียวเป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ พระอาจารย์เพิ่นจะเว้าหลายบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพิ่นจะเฝ้าไปหาหมอนะคะ เพิ่นบ่ค่อยสบายนะคะ
ฮัลโหล
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
นนทิยาโทรมารบกวนบ่โทรไปหลายสายเราบ่ได้รับค่ะ
เออ อันบ่ได้เปิดเน็ตนะกำลังว่าสิไปหาหมอว่าสิไปถอนฟัน
อ๋อ ปวดฟันบ่ค่ะ
เออ อันมันเศร้าปวดเหรอแต่ว่าสิไปถอนมันโยก ไม่หยังล่ะ
อ้าว ตอนนี้จะไปแล้วมันบ่ค่ะ
เออกำลังสิออกจากวัด
เออบ่บ่เป็นหยังค่ะ ตอนแลงๆก็ได้นนทิยามาสิโทรมาเอาอันเลขบนอย่างเดียวไหมคะ
อ๋ออันนั่นละซุปเก้านั่นละ
อ๋อ ซุ่มเก่าซุ่ม
อัน เออที่ลงไปให้ละ
อันนั้นมันเป็นเลขล่างมันบ่ค่ะพระอาจารย์
บอ อัน เอียงก็ หก หกห้าแปดหก ศูนย์แปดเนี่ย
หกศูนย์แปดอันที่ส่งมาน้ำลายนั่นบ่ค่ะ
แมน หกศูนย์แปดหกห้าแปด
หกหกศูนย์แปด หกศูนย์แปด หกห้าแปด
แม่น
แล้วก็ตัดศูนย์แปดกับห้าแปดบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นละมีเท่านั้น
ศูนย์แปด ห้าแปด เป็นบนอย่างเดียวพระอาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
มักห้าแปดหมดแล้ว
ห้าห้าแปด
แม่น
เลขสามตัวกับหกห้าแปดนี่บ่ค่ะพระอาจารย์มากค่ะ
แม่น
พระอาจารย์จัดไว้หลายหรอบ่ค่ะ
ทางบนพอท่านได้ซื้อเลยครับ
อ๋อข้างบนท่านซื้อเออเน้นเน้นหกห้าแปด นะคะท่านที่ญาติทวนจังหน่อย เลขพระอาจารย์พระอาจารย์ปริศนางวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้าเป็นบนอย่างเดียวมีหกศูนย์แปด กับหกห้าแปด เลขสองตัวตัดลงมาก็จะเป็น
แม่น
ศูนย์แปดกับห้าแปด ข้างหน้าบ่ได้บ่ได้ตัดแมันบ่ค่ะพระอาจารย์ศูนย์เอ่อหกศูนย์กับหกห้าจังสิบ่ตัดแมันบ่ค่ะ
แม่น บ่บ่บ่
อ๋อสรุปแล้วค่ะ
หลัก หลักหน่วยมันมีหลักหน่วยมันมีแปดตัว
แปดตัวเดียวหลักหน่วยเฉพาะข้างบนแมันบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น แม่น
ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่แปดบนอย่างเดียวแมันบ่ค่ะ
แปด
อ๋อวิ่ง วิ่งแปดบน แปดนี่เป็นหลักหน่วยแมันบ่ค่ะ
แม่นเป็นหลักหน่วย
แปดหลักหน่วย อ่านนทิยาบอรบกวนพระอาจารย์แล้วค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้แนวทางนะคะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้านะคะ อ่าเพิ่นให้ บ่หลายโตบ่หลายคู่พระอาจารย์เพิ่นก็เว้าหลายบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพิ่นจะ รีบไปหาหมอนะคะเพิ่นปวดฟันนะคะเพิ่นจะไปหาหมอ กับตัวเลขเพิ่นก็บ่หลายก็จำเป็นก็ต้องเว้าน้อยๆก็บ่ได้ถึงห้านาทีหรอกค่ะ นายนทิยาจะมาอธิบายซ้ำเพื่อว่าจะประกอบกันให้ได้ตัวเลข เอ่อให้ได้ครบนาทีนะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแลนนะคะมักวิ่งมักแลนเพิ่นคลิปนี้เป็นบนอย่างเดียวนะคะมักวิ่งมักแลนพระอาจารย์ว่าให้แปดนะคะแปดอยู่ท้ายนะคะแปดอยู่ท้าย นะคะ แปดยุท้ายแปดเป็นหลักหน่วยนะคะ พระอาจารย์บอกว่าแปดหลักหน่วยแปดยุท้ายนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ คลิปนี้ เลขสามตัวพระอาจารย์ก็ให้หกศูนย์แปดหกห้าแปดนะคะ ตัดลงมาก็จะมีศูนย์แปดกับห้าแปดตัวเน้นของเพิ่นเน้นจริงๆคือหกห้าแปดกับสองตัวคือห้าแปดที่นนทิยาขีดเส้นใต้ไว้นี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะคะ เป็นบนอย่างเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็เป็นแค่ซื้อนำเสนอเป็นสะพานบุญให้นะคะ จะใช่หรือไม่ใช่เฮาค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะนะคะ เอาไว้ประกอบกันเพื่อนจะแยกนะคะ คลิปนี้เป็นบนคลิปที่ผ่านมาเป็นล่างนะคะนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะให้เบื้องคลิปเลขล่างของเพิ่นนะคะ สรุปคลิปของพระอาจารย์ปริศนาเลยนะคะนะคะ คลิปนี้เป็นเลขล่างนะคะ เลขล่างล่างอย่างเดียวเป็นคลิปแรกที่นนทิยาลงไปนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวานะคะ วันที่หนึ่งธันวาพระอาจารย์ให้ล่างอย่างเดียวนะคะ คลิปแรกคือคลิปนี้นะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแลนพระอาจารย์ว่าวิ่งเก้านะคะ ให้วิ่งเก้าล่างโตเดียวห้างเดียวนะคะสำหรับสองตัวพระอาจารย์ก็ให้น้อยๆคือเก้านะคะสี่เก้าเก้าสี่นะคะ ตัวร่องกับเก้าหากับเก้าเจ็ดเป็นล่างอย่างเดียวทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ว่ามือนี้มือนี้เป็นคลิปบนอย่างเดียวนะคะล่างเพิ่นก็ให้น้อยๆนะคะข้างบนก็ให้บ่หลายโตนะคะค่ะสำหรับมือนี้ก็สรุปคลิปเป็นบนอย่างเดียวนะคะนะคะนะคะ ในมือนี้พระอาจารย์ให้เป็นบนอย่างเดียว อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้านะคะ เป็นบนอย่างเดียวนะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนนะคะ ผู้ใดมักแลนมาออกกำลังกายคือแปดตัวเดียวแปดยูท้ายนะคะ เป็นบนเป็นหลักหน่วยนะคะแปดเป็นหลักหน่วย จับคู่ให้พระอาจารย์ให้เลขสามตัวมาสองคู่ก็คือแปดหกศูนย์แปดนะคะหกศูนย์แปดแล้วก็หกห้าแปดนะคะ เน้นที่หกห้าแปดเลขสองตัวก็จะมีศูนย์แปดกับห้าแปดตัวที่พระอาจารย์เพิ่นมักเพิ่นเน้นก็คือห้าแปดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็จะขอยุติเลข บนอย่างเดียวของพระอาจารย์ปริศนาในงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้าเป็นโค้งสุดท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ